สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
Power On
Power On อีกครั้งนะครับผม
วันนี้เราก็มาอยู่กับร้านจักรยานนะครับผม
ทำไมเราต้องอยู่ร้านจักรยานอ่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว Galaxy Bicycle คุณไม่รู้เหรอ อ้าว
มันมีด้วยเหรอแต่ก่อนอื่นผมขออย่างนะ ขอถอด
อะไรคุณร้านจักรยานคุณก็ใส่มันเข้าหน่อยดิ
ไม่ผมมีหมวกกันน็อกธรรมชาติอยู่แล้วนี่
โอ้ Samsung ต้องบอกว่า ทำ Android ครองตลาดสมาร์ทโฟนไปมากพอสมควรอย่างเช่นรุ่นพวก Galaxy ทั้งหลายเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักกันหมด
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นซีรีส์ใหม่ก็คือเป็นรุ่นของ ATIV
ATIV
ATIV ก็คือจะเป็น Windows Phone 8 ของทาง Samsung
โอ้พูดถึง ATIV แล้วเนี่ย ผมนึกถึงชื่อเก่าชื่อหนึ่งของ Samsung
ชื่ออะไรครับ
ที่พูดถึง Windows เนี่ย Windows Phone
Omnia ป่ะ
ยังจำ Omnia กันได้ไหมครับ
Omnia
ถ้าทางว่าชื่อ Omnia เนี่ยคงจะไม่ขลังซะแล้ว
ไม่รุ่งเท่าไหร่
ไม่ลุ่ง
คือต้องบอกว่า Omnia รุ่นแรกรุ่งรุ่นสองไม่รุ่ง
ลุ่ง ลุ่งไง ลุ่งไงลุ่งลิง
เอา ไอ้คุณไปว่าอะไรเขาเนี่ยโอ้
ก็เลยคงต้องเปลี่ยนชื่อ
นะครับ อันนี้มาในชื่อรุ่นใหม่ก็คือเป็น ATIV แต่ว่าตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนก็คือเป็น ATIV S
S
ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น
คุณเอา Galaxy S3 มาให้ผมดูทำไม
เป็นสมาร์ทโฟนสไตล์คล้ายกับ Galaxy S3 คือผมว่ามันเหมือน Note 2 ที่ย่อส่วนมากกว่าเพราะว่า S3 บางทีส่วนโค้งมันยังเยอะกว่านี้ไง
ใช่
อันนี้มันเหมือน Note 2 ที่แบบย่อหน้าจอลงมา
อ่ะจริงนะ ถ้าดูด้านหลังนี่แบบดูไกลๆ เราจะนึกว่ามันเป็นโน้ต2หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าอันนี้มันดูเล็กกว่าแบบเห็นได้ชัดคือนะมัน 5.5
ดูเล็กกว่า แต่ถ้าดูด้านหน้าเราจะนึกว่าใครเอา S3 มาให้เรา
ครับผมก็เข้าใจก็คือเป็น
เปิด
Windows Phone 8 8อ่ะคุณเรียกให้เขาถูกๆหน่อย
8
นะ ครับ
Windows Phone 8
ก็คือจะในภาพรวมของ OS เนี่ยก็จะไม่ต่างกับตัวของทาง Nokia ที่เราเคยพูดถึงไปแล้วใน Power On
แล้วก็ HTC
HTC ด้วยนะครับ
8X นั่น
ตัวนี้เอาพูดถึงเรื่องตัวสเปคก่อนละกันเรื่องของหน้าจอนะครับก็
เป็น 4.8
ใหญ่ ใหญ่สไตล์ Samsung เนาะ
ใหญ่ไว้ก่อน
ก็คือ 4.8 ก็คือจะเท่ากับตัว S3 นะแต่ว่าอันนี้เป็น Windows Phone ก็คือเป็น
แล้วก็เป็นนี้ด้วยไง Super AMOLED
Super AMOLED อันนี้ความละเอียดก็ 720 แล้วนะครับ
ใช่ Super AMOLED HD
ครับผม จุดนี้เองก็คือไอตัว เครื่องเนี่ยมีความบางมากนะ
8 มิลกว่า
ใช่ประมาณแค่ 8.7 มิลลิเมตรเท่านั้นนะ
8.7 นั่นแหละ
แล้วก็วัสดุด้านหลังคุณจะ
น่าจะเป็น
เห็น
Windows Phone ที่บางที่สุดในตลาดแล้วมั้ง
ตอนนี้คือผมจับแล้วมันบางกว่าโนเกียบาง HTC บางกว่าเหรอหรือไง
ไม่นะถ้า HTC คำนวณตรงส่วนโค้งด้านหลังมันก็ไม่ได้บางกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาถือให้ผมก่อนสักครู่นะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมีของเล่นนอกจอ
มา
เอ้ามาแล้วโอ้
มีนี่ไง
มี HTC ด้วยเฮ้ยทำไมเว็บนี้มันรวยจัง
อ่ะ เนี่ยนี่ ผมเทียบเลยเห็นปะ
อ๋อ HTC หนากว่านิดนึง
หนากว่าด้วยส่วนโค้งแล้ว มันอยู่ประมาณ8กว่าเอ้ยมันก็อยู่แถวแถว9มิลอ่ะ
ด้านหลังตัววัสดุเป็นยังไงบ้างคุณ
วัสดุเป็นวัสดุ ที่เหมือนพลาสติก
เอาเก็บไปก่อน่
แต เขาบอกว่าให้เรียกเขาว่า โพลีคาร์บอเนต
ก็ตัวขอบเครื่องอ่ะเป็นยังไงคุณมองว่า
ตัวขอบเครื่องก็เป็นเหมือนกับ อะไรอ่ะ ก็เหมือนสไตล์แบบเป็นพลาสติกที่ชุบสี
อ๋อก็คือเป็นเงาเงา
เงาเงาเพราะฉะนั้น
ไม่ได้เป็นอะไรพิเศษคือ
ถ้าใช้แบบดีๆอ่ะก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าตกเนี่ย
ครับ อ๋อ
ดูไม่เจอ แน่ๆ
ตัว
เพราะฉะนั้นระวังนะครับ
อ๋อโอเคอันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงกลับมาเรื่องหน้าจอนิดหนึ่งไอตัวนี้หน้าจอเป็น Corning Gorilla Glass 2 แล้ว ก็คือมันกันรอยขีดข่วนได้ดีขึ้น
เป็น ภาค 2
นะครับผมแล้วก็ไอตัว PPI ของมันก็คือมีประมาณ 306
306
ทำให้การมองพิกเซลในหน้าจอนี่ก็ไม่ค่อยแตกแล้วไม่แตกแล้ว
คมแล้ว
คมแล้วใช่ไหมคือแบบมองปุ๊บ
เป็น ตามโทรศัพท์ยุคนี้ที่แบบมันต้องเล่นอยู่แล้ว
คือถ้าใครคาดหวังหน้าจอ iPhone เป็นยังไงอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อยู่ นะครับก็ตัวนี้พูดถึงเรื่องปุ่มด้านหน้าหน่อยไหมว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงไหน
ต้องบอก ใช่เพราะว่าปุ่ม Windows ตรงเนี้ย
ครับ
ก็คือปุ่มคือใน Windows Phone ทุกตัวจะมี3ปุ่ม
ครับ
มีถอย มีปุ่ม Windows ที่เป็นปุ่มเมนูใช่ไหมแล้วก็ปุ่มค้นหา
ครับ Search Search
Bing อ่ะ
ครับ
ซึ่งบนเครื่องนี้ก็ยังเหมือนเดิมด้วย
ยังมี
ดีไซน์ของเครื่อง Samsung ที่ชอบทำไอ้เจ้าปุ่ม Home ตรงเนี้ยเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นปุ่ม Windows ไปโดยปริยาย
แต่มันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ Windows Phone ที่ออกมาตอนนี้คือการกดปุ่มของมันเป็นปุ่มแบบปุ่มจริงไม่ใช่ปุ่มสัมผัส
ปุ่มจริง ไม่ใช่ปุ่มสัมผัส
ก็คือถ้าเป็นทาง HTC Nokia เขาทำมาคือเป็นปุ่มสัมผัสหมด
ปุ่มสัมผัสแบบที่เป็นเหมือน Android หลายๆรุ่นที่เป็นกระจกแล้วมันปึ้ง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 นั่นแหละ
เวลากดแล้วมันดังปึ๊บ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 ไม่มันสั่นๆอันนี้มันไม่ใช่อันนี้ก็เป็นแบบปุ่ม
ปุ่มจริง
เหมือนคล้ายๆกับ S3 มาแหละก็คือกดแบบนั้นเลย
มีปุ่มให้หนึ่งปุ่ม
นะครับ มาพูดถึงไอตัว ด้านในกันบ้างไหม
ด้านใน
OS
OS Windows Phone 8 ของ Samsung ก็ถ้าเกิดให้พูดเรื่องลูกเล่นรวมๆอ่ะ
ครับ
ผมว่าไปดูเทป Nokia HTC อ่ะเหมือนกันเลยนะ
คุณเล่นง่ายเดี๋ยว
เฮ้ยผมไม่ได้เล่นง่ายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราพูดถึงของเฉพาะดีกว่าเอาอย่างนี้
เขามีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างสำหรับ Samsung โดยเฉพาะมีไหม
แน่ๆใส่ ChatON มาให้
ChatON
อันแรก
คุณใช้หรือเปล่าครับคุณใช้ ChatON หรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ถ้าคุณไม่ใช้
ข้ามมันไป
ข้าม
โอเค
นะครับผม
แล้วก็อย่างต่อมาก็เป็นพวกโปรแกรมแต่งภาพ mini diary หรืออะไรที่แบบ
อ๋อ
เล็กๆน้อยๆที่แบบเป็นเหมือนกับที่เราหาได้ใน Android Samsung อ่ะ
อ๋อก็คือเป็นพวกแบบ mini diary แบบว่าโปรแกรมแบบ built-in เข้ามาแบบว่าหยิบๆย่อยๆที่เราสามารถใช้งานได้
เออ ใช่
ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คล้ายๆที่ซีที่ทำพวก hub ต่างๆมาอันนี้ก็มีเหมือนกัน
ถูกมีให้
พวกเป็นพวกหาดูสภาพอากาศอะไรพวกนี้มีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอีกสไตล์นึงก็คือสไตล์ Samsung หน่อยเป็นคล้ายๆ TouchWiz ประมาณนั้นอารมณ์แบบคล้ายๆแบบ
อ่ะ
UI ต่างๆคล้ายๆกัน
อืมอ๋ออีกเรื่องหนึ่งเราพูดเรื่องหน้าจอไปอ่ะผมลืมไปเรื่องหนึ่ง
ก็ อืม อะไรอีกอะ
S3 อ่ะจอมันเป็น Super AMOLED ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็น pentile ใช่ไหมการเรียงแต่ไอจอตัวเนี้ยมันเป็น
อ่า
RGB แล้ว
RGB แล้วอ๋อก็คือทำให้เวลาการมองเนี่ย
สีก็จะสวยกว่าด้วย
สีมัน สมจริงมากขึ้นนะ
ใช่เป็นข้อหนึ่งที่ทำให้คนใช้ S3 ช้านิดหน่อย
ทั้งสดทั้งสมจริง
เออ
โอเคมันก็ทำให้แบบว่าบางที ยังไงอะเราชอบ
จอดูดีกว่า S3 นิดนึงอ่ะ
ดู DSR ประมาณนั้นนะครับ
นั่นแหละ
โอเคนอกนั้นก็มีอะไรอีกไหมคุณ
กล้อง8ล้านก็เป็นกล้องที่ไม่เลวนะเครื่องเนี้ย
กล้อง8 ล้านนะ เอ้ยเห็นเขาบอกว่าดีนี่
ใช่ตากล้องบอกว่าดี
ตากล้องบอกว่าตากล้องที่ถ่ายอยู่เนี้ยเขาบอกว่าดีมากเลยซึ่งปกติเขาเองเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะแต่เขาก็บอกว่าเขาดีมากเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาถ่ายเองหรือเปล่า
อืม เขา จ่ายเงินเดือนกูพวกกูอยู่นะเว้ย
<laughs> เอาเหรอโอเคกล้อง8 ล้านพิกเซลพร้อม LED แฟลช
เขา LED flash นะครับ
จุดนี้เองก็มองว่าเมื่อกี้ลองเล่นดูแวบๆก็ถือว่ากล้องทำได้ค่อนข้างดีอาจจะเป็นเพราะหน้าจอที่สวยด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่เลว เหมือน ก็ส่วนหนึ่งแล้วอีกอย่างคือผมว่ากล้องของ S3 กับ Note 2 หลังๆก็ไม่แย่แล้วอะ
ในระดับดีมากๆแต่ถามว่าถ้าไปถ่ายกลางคืนอะไรพวกนี้อาจจะสู้กับทางโนเกียไม่ได้
อยู่ในระดับที่ดี ใครใส่หมวกกันน็อกให้ผมเนี่ยโอ้ย
ไม่ <laughs> โนเกียเขาอาจจะมีเทคโนโลยีไอที่ตัวอะไรนะ OIS หรือว่าเป็น PureView อะไรพวกนี้ทำให้เวลาการดึงแสงจากกลางคืนทำให้ดีกว่า
ไอ้เพียววิวเพียววิว อืมใช่
แน่นอน กล้องก็อาจจะไม่เด่นเท่าโนเกียแหละแต่ว่าถือว่าใช้ได้คือถ้าถ่ายกลางวันเนี่ยผมว่าพอๆกันแหละ
แต่ก็ใช้ได้ไม่อายอ่ะ คือถ่ายใช้คำว่าถ่ายภาพรวมแล้วผมว่าไม่อายอ่ะ
ไม่อายคือพอๆกัน
อย่าไปคิดมาก
นะครับผม
อืม
มีเรื่องอื่นอีกไหม CPU
ก็มันก็เป็น Snapdragon S4 เหมือนกันเหมือนกันทั้งก๊กเลย
Snapdragon S4 ไม่แต่ไม่เหมือนตรงที่
ไม่เหมือนยังไง
ตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อปนิดนึงก็คือท็อปเหมือนกับตัว 920 Lumia ก็คือ 8ถ้า
อ๋อที่เป็น
82
S4 Pro
ใช่ 820 ก็เหมือนกันแต่ว่าหมายถึงไอ้ตัว
อืม
8S ที่หลายคนพูดถึงกันตอนนี้คือราคามันถูกไง
อ่า
ตัว CPU ไม่ใช่ตัวเดียวกันเป็นตัวต่ำกว่านี้
อ๋อมัน S4 Play
ครับ
อันนี้เป็น S4 Pro
ครับ
S4 Pro มันต้องสูงกว่า
แล้วแรมตัวนี้ก็1 กิก
1 กิกเหมือนกัน
มันก็คือสเปคเท่าๆกับ Lumia แหละคือถ้าใครดูเทียบกับ Lumia 920 เนี่ยจะเห็นว่ามันเท่าๆกันแหละอยู่ที่ว่าหน้าจอเนี่ยมันใหญ่กว่าแต่เทคโนโลยีกล้องอาจจะไม่สู้ไม่ได้
ใช่ เครื่อง ได้ ได้เรื่องสไตล์เครื่องที่บางกว่า
ครับ
เอางี้ถ้า HTC กับ Nokia มันดูสีสัน มันดูแฟชั่น
อืม
หรือบางทีมันจะดูเหมือนโทรศัพท์ไปช่วยโลกอะซูเปอร์ฮีโร่ใช้อะ
อย่างโนเกียมันก็จะหนัก
อะไรอย่างนั้น
หนาอะไรประมาณนั้นนะครับ
ATIV S เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าด้วยรูปทรงและสีสันทั้งหมดเนี่ย มันกลางๆ
อืม
ทั้ง วัยรุ่น
ครับ
ก็ได้ วัยทำงานก็ดี
อืม
คนที่แบบยังไง ผู้บริหารระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันดูน่าเชื่อถือ
คนที่ชอบเครื่องบางๆผมว่าก็ชอบนะ
คนที่ชอบเครื่องบางๆแล้วคนที่รู้สึกว่าชอบโทรศัพท์แนวค่อนข้างเรียบร้อยแต่ไม่เชย
อืมเรียบร้อยแต่ไม่เชยอืมโอเค
นั่นแหละ
ผมว่าก็โอเคอะถ้า Windows Phone ผมว่าไอตัว OS เองเนี่ยมันก็คือมันเป็น สำหรับคนที่อยากลอง OS ใหม่ๆ หรือว่าคือเบื่อ Android แล้วไม่ชอบ iOS แล้วมันจำกัดมากเกินมันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ Windows Phone ก็อาจจะเป็น
สีสันใหม่ของชีวิต
มันก็เป็นสีสันใหม่ที่อาจจะลองเป็นทางเลือกที่ดี ก็คือคุณอาจจะมองว่าโอเคเราใช้ Windows อยู่แล้วคือคุณใช้คอมเป็น Windows อยู่แล้ว
คอมพิวเตอร์ Windows
คุณจะลองเล่น Windows Phone ดูมันก็ได้นะคือความ
ก็ไม่เสียหาย
หลายๆอย่างมันอาจจะดูคล้ายๆกันในเรื่องของ UI หน้าตาอะไรพวกนี้
จริง
การ support ต่างๆของเครื่องโทรศัพท์เนี่ยก็ทำได้ดี เพราะว่าต่อปุ๊บก็ Windows ก็เปิดไฟล์ได้เลยคือรู้จักได้เลยโอนไฟล์ต่างๆมันก็ทำได้ง่าย
รู้จักเลยอะไรอย่างนี้ อารมณ์นั้น
นะครับแต่ถามว่าแตกต่าง Android ก็อาจจะไม่แตกต่าง Android ในเรื่องการโยนไฟล์อะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าคือมันก็เนี่ยถ้าใครไม่ชอบ Android คุณอันเนี้ย
ก็เป็นทางเลือกที่ดี
ก็ตอบโจทย์ ครับผมมีคีย์บอร์ดไทยแล้วด้วย
มีภาษาไทยเต็มรูปแบบอย่างที่เราพูดกับหลายๆเครื่องไปแล้ว
ภาษาไทยครบ ครับ โอเคก็ นะครับลา
โอเค
เดี๋ยวจะจบไม่จบ
แล้วเจอกันใหม่นะครับกับ Power On ในเทปถัดๆไปเครื่องถัดๆไป ถ้าเขายังให้นะ
เทปต่อไปได้ข่าวมีทีเด็ดนะ
ทีเด็ดเลยเหรอ โอเคอะไร
ไม่รู้ต้องติดตาม
ไปตีเมืองไป
ต้องติดตีเมืองอะไรโอ้เรายกคนเฉยๆนะครับ
โอเคครับผม
โอเคลา
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ